จบแบบนี้ดีที่สุดแล้ว อย่างสวยลมแรงเนี่ย และฮะสวัสดีผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ BCE Channel นะครับผม และนี่คือเกมสลัมอุ้ย SCUM เอ้ยถูกแล้ว เล่นอะไรเนี่ยเหงาแหละดูออกนะครับ เข้าเซิร์ฟมาตอนนี้ ยังไม่มีใครเข้ามานะผมอยู่คนเดียวนะครับผมและแน่นอนว่า ไม่ได้มายิงซอมบี้ยิงคนไปฟาร์มแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง ยานพาหนะในเกม SCUM กันนะครับว่าโมเดลที่เขาได้มาเนี่ยมาจากรถต้นแบบรุ่นอะไรนะครับยี่ห้ออะไรบ้างนะฮะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าเย้ อันนี้เป็น ATV นะครับเราว่าต้องเป็น Yamaha ผมรู้แค่นี้แหละเพราะว่าไม่เคยขับ ATV สักทีนะครับผม โอเค พาไปดูรถกันนะครับที่ผมหยิบมาวันนี้ก็มี SUV กับ Pick Up กระบะนั่นเองนะครับ ที่ทำมาเป็นตัวอย่างก็จะมีสีส้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันสีส้มแล้วก็สีแดงคาดขาวเมื่อกี้นะฮะ ต้นแบบ ทุกคนคิดว่ามาจากรถรุ่นอะไรหลายคนก็คงไม่ได้สนใจรถเหมือนผมนะฮะ ผมนี่ อยู่กับรถมาตั้งแต่เด็กนะครับดูจากไฟหน้าแล้วโตโยต้าแน่นอน <laughs> ไม่ใช่บ้าเหรอ
No.
รถรุ่นนี้เนี่ยเป็น แบรนด์เป็นค่ายจาก Land Rover นั่นเองนะครับหรือที่มันจะเขียนโลโก้ด้านหน้าฝากระโปรงว่า Range Rover นั่นเองนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Vogue Rental นะครับ L322 Spotted เครื่อง V8 ปี 2002 นะครับสำหรับด้านหน้านะฮะเป็นทรงนี้ เลยเป็นปีที่ผมบอกปี 2002 ส่วนไฟท้ายเนี่ย ให้ผมเดาว่า มาจากปี 2018 แน่นอนเป็น Range Rover Vogue เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นปัจจุบันนะฮะ ไฟท้ายที่แหลมๆยื่นออกมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้ารุ่นเดิมเป็นรุ่นแรกปี 2002 เนี่ยไฟท้ายจะตัดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับลงมานะฮะคงนึกกันออกเดี๋ยวแปะภาพไว้ให้ดูนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ ก็ประมาณนี้ คลีบลม ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับเหมือนกันเลยนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นโมเดลได้มาจากนี่แหละ Range Rover สำหรับ SUV คันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกระบะพันแกร่งกัน หลายคนก็เห็นกระบะในเกมน่าจะพอนึกออกเลยว่ามาจากรถ ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรนะครับกับรุ่นนี้นะครับผม Ford Ranger Raptor ปี 2018 เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Bio Turbo 213 แรงม้านี่ดิ 2013 นี่มันปีแล้ว แรงม้า 2,000 นี่ก็บินได้อะผมว่านะครับ โทษที 213 แรงม้า ตื่นเต้นอะไรนักหนาเนี่ย ล้อแม็กนะครับ โคตรใหญ่ขนาด 22 นิ้วป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจ ก็ โดยรวมแล้ว Ford Raptor Ranger แน่นอน อาจจะไม่ใช่ตัว Raptor นะ อาจจะเป็น Ranger ก่อนที่จะเป็น Raptor ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ ก็ คาดว่าน่าจะเป็น นี่แหละ รวมๆกัน Ranger ก่อนขึ้นมาเป็น Raptor นะครับ เพราะว่ารถ ในบ้านเขาเนี่ย ของต่างประเทศเขาเนี่ย ยังไงเขาก็ ผลิตออกมาก่อนเราอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ขับได้สักพักหนึ่งละ ใช้งานได้เป็นปีละ รุ่นเราถึงค่อยมาแบบว่ามาเปิดตัวอะไรอย่างนี้ บางทีไม่ได้เปิดตัวพร้อมกันไปเลยนะครับ เพราะบ้านเขาใช้ก่อน ผลิตก่อนเราอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนรถนำเข้าทั่วๆไปนะครับผม แล้วค่อยมีลิขสิทธิ์มาผลิตในประเทศอะไรประมาณนี้ นี่บ่นอะไรของวะ <laughs> ตามความเข้าใจนะ เข้าใจ เพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นรถในต่างประเทศเขาเนี่ย เขาล้ำไปกว่าเรามากเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาที่หลังนะ ก็ไม่ได้บูลลี่อะไร มันเป็นเรื่องจริงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมหยิบมา2คันที่ผมทำโมเดลไว้นะฮะ ก็ท้ายคลิปไปดู กันได้ พยายามดูรายละเอียดนะครับ ที่ผมทำไว้ ว่าจะสมจริงขนาดไหนนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตอนนี้เท่าที่นับได้มีประมาณ 22 คันละ รวม ATV รวมรถแทรกเตอร์เมื่อกี้ด้วย นะครับ ที่จอดอยู่ในบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ รถในเกม SUV จะมีสีส้ม รถตำรวจ แล้วก็สีดำ แล้วก็สี น้ำเงินคาดดำนะครับ เป็นแถบซิ่ง ที่เขาติดมานะครับ ส่วนรถ กระบะ จะมีสีแดงเลือดหมูแบบนี้ แล้วก็ จะมีสีขาวที่มีลาย Ranger ด้วยอย่างสวย เพราะนั้นผมยังหาไม่เจอ แล้วรวมถึงสีเขียวขี้ม้าลายพรางนะครับ อันนี้ก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน ก็มีสี ตอนนี้มีสีแดง สีดำ แล้วก็แดงคาดขาวเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับรถในเกม SCUM นะครับ เห็นว่าจะมีอัปเดต รถจักรยานมาด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาผู้เล่นใหม่ มาสุ่มเกิดเงี้ย โอ้โห วิ่งกันตาแตกเลยนะครับ ทั้งวันกว่าจะถึง sector ที่เราต้องการจะไปอ่ะ <laughs> ผมว่าก็ดีสะดวกดีนะฮะ ก็ไม่ได้อ่านอัปเดตว่าจะมีเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ที่แน่ๆอัปเดตเกี่ยวกับการซ่อมฐานซ่อมบ้าน เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกที่ซ่อมบ้านไม่ได้เนี่ยงงจัดๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการอัปเดตนะฮะ ส่วนเรื่องนั่งท้ายกระบะเนี่ย ยังคงขา ยื่นออกมานอกตัวรถนะครับมาอยู่ซุ้มล้อโดนล้อเฉย ตอนขับนะครับมันจะเหวี่ยงขามันจะเหวี่ยงมาตรงซุ้มล้อเนี่ย ขาโดนล้อเองเขินเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับสำหรับ รถใน SCUM ที่มา บอกรายละเอียดมาบอก detail นิดนึงในวันนี้นะครับว่ามันมาจากรถรุ่นอะไรนะครับที่เป็นรถต้นแบบด้วย ต้นแบบนะฮะ ก็ที่เขาไม่ใส่รุ่นมาก็เพราะว่า เลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับมันจะได้ไม่ต้องโดนเก็บจากโลโก้จากแบรนด์รถค่ายนั้นๆด้วยนะครับผมไม่เหมือนพวก Need for Speed พวกForza Horizon นะครับผมพวกนี้เขาไอ้นั่นอยู่แหละ ซื้อ แบรนด์มาจากค่ายรถเลยโดยเฉพาะเลยผมว่า ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าคน รู้จัก รถดีพวกชอบเล่นรถอยู่แล้วนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่าเนี่ยเห็นไฟหน้าก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนี่เห็น ครั้งแรกผมรู้เลย Range Rover แน่นอน นะครับกับไอ้ Ford เนี่ยกระบะพันแกร่งนี่ยังไงก็ใช่อ่ะนะโอเคไปดูท้ายคลิปกันนะครับว่า ถ้าทำโมเดลรถ รุ่นยี่ห้อจริงๆออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับผม ไป test รายละเอียดของผมได้นะครับพยายามอัพเป็น 4K แล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเครื่องกากครับ CPU ผม Celeron เองการ์ดจอ GT 370 1 กิกเองนะครับนะฮะก็เล่นได้ก็บุญแล้วนะครับผม โอเคสำหรับ SCUM Ranger ในวันนี้ไม่ใช่ Ranger ดิ Ranger ก็ทีมบาเบเขา วันนี้แค่มารีวิวรถไม่มีอะไรนะครับอะไรที่เกี่ยวกับรถนี่ผมอยากแก้ไขให้มันเป็นของจริงรุ่นจริงๆหมดแหละ นะแต่ก็แค่ทำได้แค่นั้นครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ตัวเกมหลักเขา วันนี้ไปแล้วนะครับผมยังไงก็ ผิดถูกเกี่ยวกับรุ่นรถยังไงเนี่ยผมคิดว่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเดาๆเป็นประมาณนี้ครับ Range Rover กับ Ford Raptor นี่แหละ Ranger RAPTOR นะครับ โอเคไงก็ ไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนถ้านำมาขับ ใน SCUM นะครับผม วันนี้ไปแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับ SCUM วันนี้ไปแล้วสวัสดีนะ ปิดคลิปไงวะเนี่ย เอ้ากดเลิกอัดปุ่มไหนวะหาไม่เคยจะเจอเลยชิบหาย